ใจแล้ว ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม คุณตอนนี้คุณรับชมในรายการ mcdjtv อยู่ ตอนนี้มารีวิวเซิร์ฟนี้ครับ มองไม่เห็นก็ใต้ลิงก์คลิปแชทนะครับผม โอเคนะครับ เราจะเข้าไปในเซิร์ฟนี้ไปเลย ก็การแรกนะฮะที่เราเข้ามาเซิร์ฟนี้นะฮะ เป็นเซิร์ฟของผมเองโดยตรงเลยนะฮะ ก็ก่อนอื่นท่านก็จะ register ครับผม /regin /e อะไรก็ได้ /reginter รหัสอะไรก็ได้ฮะ ผมก็จะเป็น 2250 2250 ครับผม กด โอเค พอได้ลึบ พอเสร็จแล้วก็ เอาไอชิบหายกองค้าง
ค้างครับ
ก็
ขายต่อ
ตอนนี้นะฮะ
อุ๊ย
เราก็ มาอยู่กับ IP นะฮะ เป็นไอรอนแมนสักอย่างนะฮะ
อ๋อตอนนี้เปลี่ยนร่างครับจากไอผี ตอนนั้นครับแปลงร่างเป็นไอรอนแมนครับ
อ๋อแปลงร่างเป็นไอรอนแมนนะครับผม ก็ถ้าคลิปนี้
โอเคครับ
lag ๆก็ขอประทานโทษนะครับเพราะ มันรู้สึกดูใน ที่ stream รู้สึกมันจะ lag ๆนิดนึง
ใช่ครับ
แต่ความจริงเซิร์ฟไม่ lag นะฮะ คุณพี่ฮะ ปรับเป็นตอนเช้าให้หน่อยดิ
ทำไมครับ อ๋อผมไม่มี OP ครับ
ก็คงจะกราฟิกคงจะสูงแล้วนะ ปรับภาษาไทยแป๊บนึง อังกฤษผมไม่ค่อยเก่ง
ผมไม่มี ตอนนี้ครับ ผมบอกคุณแล้วว่า ผมขอ OP คุณคุณไม่ให้นะครับ
ผมลืมครับผมลืมขอโทษครับขอโทษครับ เราจะปิดทุกอย่างนะฮะจบจบจบ ผมก็จะพยายามไม่ให้คลิป lag นะฮะ
ภาพคุณคมชัด780
โอ้ไหนว่ากระตุกนะฮะเห็นนะ คุณก็จะเห็นภาพว่ากระตุกนะ ก็วันนี้นะฮะเราก็จะมารีวิวส่วนของ เกมเรานะฮะ ไม่ใช่เกมเราดิ
เซิร์ฟครับ
เซิร์ฟเรา
เซิร์ฟ
ใช่เซิร์ฟเราคุณ EP พูดถูก ปิดโอเคน่าจะได้แล้วมั้ง lag กันใช่ย่อย
เหล็กไม่ใช่ย่อยหรอกครับ
ก็โอเคครับงั้นตอนแรกคุณก็ต้องลงมาจากตรงนี้นะฮะผม
โอ้อาจจะเจ็บนิดหน่อยนะครับถ้าคุณ
ใช่อาจจะเจ็บนิดหน่อยฮะแล้วคุณก็จะเล่นเซิร์ฟไหนดีฮะ งั้นเรารีวิวเซิร์ฟแรกก่อนเลยนะฮะเป็นเซิร์ฟของ minigame นะฮะ minigame จะนานสุดอ่ะเข้าไปเลยคลิกขวานะครับเข้าไป
อ่ะ คอมมิวนิเกม คลิกขวาเข้าไปครับเดี๋ยวผมขอกลับ spawn แป๊บนึงครับผมมาอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ครับ สวัสดีครับสวัสดีชาวไทยครับ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
นี่ใครครับ
คนไงฮะ
คุณครับใครครับ
คนไงฮะ
พี่เอ็มไหมครับ
stream หลัก
อุ้ย
อ๋อเขาถ่ายเป็นเสถียรโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่ โอเคนะผมแล้วก็นี่
โอเคครับ มันจะมีรูปปั้นผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
ไหนพี่เอ็มบอกแกจะทำ spawn ใหม่นี่
เนี่ยแกก็ทำเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไหน
รูปปั้นแกเนี่ย
เฮ้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ย spawn เก่าเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยงั้นเราไปเล่นเกมกันก่อนดีกว่ามา
เออ
เรามาเล่นSG กันดีกว่านะ
แล้วคุณอยู่ไหนครับ
อ้าว BF หายอาชีพหายไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็จะมี 3 minigame นะมี
ชิบขาย
SG คือไล่ฆ่ากัน PB ก็จะเป็นยิงกันนะฮะเดี๋ยวก็อ่ะเราเล่น PB ดีกว่ามาเล่นได้2คน SG จะ4คนขึ้นนะฮะอ่ะมา
ให้คุณปั๊มมาด้วยนะครับ
ก่อนอื่นเราก็ต้องลงมาฮะเราก็ต้องเก็บของก่อนสัมภาระ
คุณปั๊มครับ
นี่ฮะเราก็ต้อง1คีนของกด game mode ก่อนแล้วก็ให้เลือดเต็มนะฮะ แล้วก็ต้อง PB Joy PB Joy ไม่ต้องเราไม่ต้องเขียนก็ได้นี่เรามากดป้ายนี้ก็ได้ กดอ้าวแล้วใครทำป้าย S กูไปไม่ได้เฮ้ยไม่เป็นไรฮะงั้นเราเขียน PB Joy ก็ได้ PB Joy
อาจจะมีความ
โอเคได้แล้วฮะ
J O
โอเคครับพอทีนี้เราก็ได้แล้วฮะเราก็ทำการรอฮะ รอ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 
คุณฟอร์ดครับ
ว่าอะไรครับ
ไอคุณปั๊มไปไหนครับ
ไอ้ปั๊มไปไหนอ่ะ
โชว์ตัวหน่อยดิ
ไอ้ปั๊ม
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ก็ไอ้ปั๊มนะฮะมันหายไปหน้าหายตาไปมาตั้ง20 ปีนะฮะ
ไม่ครับมาคุมเซิร์ฟอยู่ครับ
อ๋อคุณเซิร์ฟอยู่นะฮะงั้นเดี๋ยวผมรีวิวกับคุณพีไปก่อนนะฮะ
ครับผม
โอเคครับคุณปั๊มก็
ก็ทีนี้นะฮะเราก็
ตอนนี้
เป็น
จะเล่นเกม PB กันแล้วฮะจังหวะนี้ไปแล้วครับ
ตอนนี้ ตอนนี้เซิร์ฟยิงกันกระหน่ำเลยครับแบบว่าสั่งหยุดก็ยังไม่หยุดเลยครับ
อ๋อ
บอกว่าจะถ่ายคลิปก็ยังยิงกันอยู่ครับ
ก็อันนี้นะฮะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
พีพีครับ
เป็น snowball นะฮะในการเอ้ยมึงใจเย็น
บาเลลัวครับ
ใจ
กูคือไอรอนแมน
จะโอเคฮะเรียบร้อยฮะ
เยส
โอเคครับก็มาเล่นกันได้นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็จะไป
พีพีรีบเลยครับ
อีกเซิร์ฟหนึ่งกันเลยนะฮะเซิร์ฟ spawn ไปเลย
พีพีรีบเลยนะครับ
เราก็ไปล็อบบี้กันนะฮะส่วนล็อบบี้แล้วก็ต้อง login อีกรอบนะฮะในการที่มาอีกรอบนะฮะ นี่ฮะก็เราจะไปเล่นเซิร์ฟหนังกันต่อskybox
โอเคครับ
นะฮะส่วนของสกินฮะ
คังบดใช่ไหมครับ
ฮะ
สังคังบล็อก
สกายอิซ่าน ก็นี่นะฮะในการที่ มองไม่เห็นกันนะเนาะ
เออ สรุปว่าผมกำลังจะตายใช่ไหมครับ
ก็เข้าไปดูเองฮะตัวนี้เป็นทาง donate ฮะเดี๋ยวผมจะ ทำเป็น auto นะฮะ ก็สำหรับตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ8คนนะฮะก็
เซิร์ฟเรานะครับห้ามขอของหรือว่าห้ามขอ OP เป็นหัวเด็ด
<laughs> skin ดูชื่อแม่งดิ
ครับชื่อ XX แต่ว่าหน้าไม่เหมือน XX เลยนะครับ
โอเคเราเริ่มสร้างเกาะนะฮะก็กดไปเลยนะฮะ ก็คุณก็จะมาสร้างเกาะนะครับผม
สร้างก่อครับ
นี่
ถ้าจะรีก่อนนะครับก็คลิกที่รีก่อนนะครับ
บุญผมเอาอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือแบบพวกสร้างเกาะอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ตัดไม้ทำลายป่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ
จนคุณ ได้บรรลุธรรมนะครับ ตัดไม้ทำลายป่า
อย่างนี้ผิดนะฮะ
คุณฟอร์ดครับ
ครับผม
คุณฟอร์ด คุณครับ คุณลงมาที่ spawn skybox ครับ คุณลงมา
โอเคครับ เราก็ได้หินแล้วนะเราก็ต้องขุดไม้กันฮะอันดับแรก
ครับ
ก็ skybox มันก็เป็นแบบพวกอะไรประมาณนี้นะฮะ
ไอ้คุณ เหมือนลง map ครับแต่ว่าอันนี้เป็นเซิร์ฟครับ
ใช่นี่เป็นเซิร์ฟครับแต่มันก็เป็นคนละ
ทุย
world นะครับผม แต่พูดถึงกดป้ายนั้นก็คือคนละเซิร์ฟกันเลยทีเดียวนะฮะ
Yes sir คุณฟอร์ดครับ
ครับผม
คุณมาช่วยแก้ปัญหาที่ skybox แป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
ผมก็อยู่ skybox เนี่ยฮะ
กับ skybox ครับ
ผมก็อยู่ใน
ด่วนนะครับ อยู่ที่ spawn ไหมครับ
ผมอยู่ใน IS ครับ
คุณมาที่ spawn ครับ
แล้วผมไม่มาเป็นไรไหมฮะ
คุณมาแก้นี้ด่วนเลยครับ
แก้อะไรครับ
มาเร็วครับคุณจะได้ตะลึง
นี่ก่อนแรกเราก็ต้องทำตามผมก่อนนะฮะนี่เองจะลุงฮะนี่ ไอ้สัตว์ obsidian แล้วไม่เป็นไรฮะอย่างนี้เราก็ แล้วแต่สูตรใครนะฮะผม <laughs> ทำอะไรไม่ได้จริง
สูตรนะครับ X I A B ครับ
โอเคครับก็เราไหนนะผมมา spawn แล้วฮะ
โอเคครับคุณมาแก้นี้หน่อยครับ
แก้อะไรฮะ
เอาปุ่มโยกมาครับเอามาติดตรงนี้ครับเอามาติดครับ
ปุ่มโยก แล้วกูจะมีไหมนะอีกฮะ งั้นโอเคครับเซิร์ฟนี้ก็จะเป็นแนวพวกสร้างเกาะนะฮะก็มีของ
มึงเอามา
enchant ปั๊มหลายๆอย่าง
สร้างเกาะ
และนั่นคือ shop นะฮะไม่ต้องสงสัยอะไรมือๆก็คือ shop นะ อันนี้ก็คือเรียกแอดมินนะเมื่อแอดมินอยู่ในเซิร์ฟก็เอ้ยแอดมินครับเขาแก้กว่าอะไรประมาณนี้ก็คลิกแม่งมาเลยแม่งก็จะมานะฮะอัตโนมัติแม่งเลย
นะ เอาอย่าคลิกมั่วๆนะครับแอดมินไม่มาครับ
ก็ต่อไปนะฮะเราจะมารีวิวของส่วนของ ส่วนของบัวซีนะของที่คุณปั๊มอยู่กันเลยทีเดียวนะฮะ ก็ไปกันเลย
ใช่ครับ ยู
คุณก็จะมานี่ฮะ
ผมเป็นแอดมินทุกเซิร์ฟเหมือนเดิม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 
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟผมนะครับ
เซิร์ฟนี้ผมลืมบอกไปฮะคุณปั๊มจะดูแลนะฮะ ก็
หนักมากกว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อน
อันนี้มันก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้ฮะ
นี่ครับเห็นคนที่คุยกัน3 คนตอนนี้ไหมนั่นแหละเขาทีมเดียวกันหมดแล้ว เขารวมกันหมดแล้ว ตอนนี้ผมก็
ไอ้มึงลองมาที่หน้าประตูเมืองครับ
แล้วของฟิล์มอยู่ไหนวะปั๊ม
ตอนนี้ยังไม่ได้ทำเลยเพราะไม่มีเพื่อนไงไม่มีเวลาด้วย
มาครับคุณ
เดี๋ยวว่าก็จะทำให้ไม่คือว่าอย่า
ครับ
ก็
พี่
อันนี้คือเกี่ยวกับพวก
คุณครับ
ไอฮาแล้วใครมา
อยาก
ตรงนี้เนี่ย
ตอนนี้แอดทุกคนเหลืออะไรนี่ก็อย่าตกใจกันนะเพราะผมให้เวลาฟาร์มอาหารกันเพราะมันบ่นกันว่าอาหารไม่มี
อนาคตตรงนี้ก็เป็นที่แจกของว่ะ
ตามนั้น
เอออ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยตรงนี้ดีกว่าเนี่ยตรงนี้ดีกว่า
นาเคตนะครับ
ใช่อันนั้นจะเป็นที่แจกของส่วนอัน
กูว่าตาลายชิบหายเลย
ก็ตามนี้นะฮะงั้นเอา AK ให้ผมหน่อย
AK ใช่ไหมฮะรอแป๊บหนึ่งครับ
ก็จะมี Barrett ขายนะฮะก็จะมี
เดี๋ยว
Barrett ขายประมาณ
Barrett ตอนนี้ใครเข้ามาในเซิร์ฟนะครับ
ถ้า
ผมขายให้เลย50 ทูมีกระบอก ครับ
กระบอกที่แรงที่สุดนะครับยิงทีเดียวตีทีเดียวปลิวหมดเลยนะครับ
จากคุณปั๊มนะครับผมก็บอกที่แรงที่สุดเลยทีเดียวนะฮะ ก็จะมี damage ถึง1,000กันเลยทีเดียวนะฮะ ยิงนัดเดียวก็
ฟอร์ดนี่คนไหนครับฟอร์ดคนไหนฟอร์ดคนไหน
เลิฟนี่
เอหนึ่งกระบอกเลยครับ
ก็
โอ
ของอยู่ใน
ตอนแรกเรา
เคครับ
ตัวเลย
ก็จะได้ AK นะฮะ
ตอนนี้ผมให้เวลาฟาร์มของนะครับฟาร์มอาหารเพราะว่ามันบ่นกันว่าไม่มีอาหารกิน
เว้ย โอเคครับ
เฮ้ยอย่าไปยิงไอ้ฟอร์ด
บอซีก็มีคร่าวๆที่ดีนะครับผมก็จะ คิวแล้วก็ตามกันมานะฮะ
อู้จุดพลุบัมตาย
ก็คลิปหน้าจะเป็นอะไร จะเป็นพวกถ่ายรายการนู่นนี่นั่นเปิดตัวนู่นนี่ อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็อย่าลืมนะก็ช่วงนี้คอมเมนต์กันนะ ก็ช่วงนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันคลิปหน้า